สวัสดีครับผมพระบ้านยอดนิยมนะครับ อี พี ที่สามร้อยสองครับ มาใหม่ล่าสุดนะครับ หลายรายการนะครับ อดีตผู้รับเหมานะครับ บูรณะวัดนะครับ ก็ไปเจอสมบัติเก่านะครับ เก็บอยู่บนเพดานโบสถ์ เหมาออกมานะครับ ล่าสุดนะครับ มีพระเก่าๆสวยๆหลายรายการนะครับ คนโบราณรุ่นเก่านะครับ นิยมพระนำพระนะครับ เก็บไว้บนเพดานนะครับ เก็บซ่อนไว้ตามเพดานโบสถ์นะครับ เป็นวัดร้างเก่านะครับ คุณตานะครับ ได้มาหนึ่งชุดนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับ ตามนี้นะครับ แอดไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ไลน์ไม่ขึ้นก็สแกน คิว อาร์ Code เข้าไลน์ครับ พระเก่าสวยหายากและไม่เคยเจอนะครับ เป็นพระที่แปลกนะ ต่อก็ได้พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ทรงเก๋งจีนนะครับ ซึ่งเป็นพระเก่าโบราณอายุร้อยกว่าปีครับ ไปค้นเจอไปพบเจอโดยบังเอิญนะครับ คุณตานะครับ บูรณะโบสถ์วัดนะครับ วัดร้างสมัยก่อนนะครับ ก็จะมีพระเก็บอยู่บนเพดานโบสถ์ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ก็เป็นพระสมเด็จโบราณนะครับ พิมพ์แปลกและสวย สวยงามสมบูรณ์เดิมๆนะครับ น่าจะเรียกว่าทรงเก๋งจีนนะครับ มาใหม่ล่าสุดครับ พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ต่อไปก็เป็นองค์ที่สองนะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดเกศชโยครับ เจ็ดชั้น เนื้อสวยๆเก่าๆพิมพ์ลึกคมชัดครับ พระสมเด็จยอดนิยมนะครับ วัดเกศเจ็ดชั้น ด้านบนนะครับจะมีชำรุดนะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีรอยชำรุดเก่า ก็แพ็คติดไว้นะครับ พระสมเด็จยอดนิยมบ้านๆครับ เจ็ดชั้นวัดเกศ หนึ่งในชุดเป็นจากภาคีนะครับ เนื้อสวยเก่าเดิมๆครับ เป็นองค์ที่สองนะครับ ของรายการพระสมเด็จ ต่อก็ในองค์ที่สามนะครับ ของรายการครับ ลำดับที่สาม เนื้อสวยเก่างดงามนะครับ พระสมเด็จยอดนิยมบ้านๆองค์ที่สาม พระเกศเรียวแหลมนะครับ พิมพ์นี้น่าจะเรียกว่าพิมพ์เกศบัวโตมครับ วัดระฆังนะครับ เนื้อสวยๆแห้งๆเก่าๆองค์ที่สามครับ รายการพระสมเด็จ ต่อไปก็มาชมเหรียญหล่อนะครับ สุดยอดหายากนะครับ พบเจอได้น้อยมาก เหรียญหล่อเนื้อสำริดหลวงพ่อไปวัดกำแพง สองสี่เจ็ดแปด ครับ เป็นเนื้อสำริดนะครับ ผิวกลับดำ พศอยู่ด้านหลังนะครับ สองสี่เจ็ดแปด เหรียญหล่อจอบนะครับ หลวงพ่อไปวัดกำแพงกรุงเทพมหานครครับ สุดยอดหายากนะครับ เคยเจอแต่เหรียญรูปไข่เหรียญจอบใหญ่นะครับ แล้วก็เหรียญใบพุทราครับ เหรียญหล่อยอดนิยมหลวงพ่อไปวัดกำแพงเนื้อสำริดโบราณ หนึ่งเดียวเช่นกันนะครับ ไม่เคยเจอที่ไหนนะครับ พิมพ์สามเหลี่ยม สองสี่เจ็ดแปด ครับ สุดยอดหายากมากๆนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ โอนไวส่งไวทุกท่าน ต่อไปก็นานๆมาทีนะครับ พระพุทธชินราชใบเสมาเนื้อตะกั่วสนิมแดงครับ กุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกนะครับ สวยเก่าและสมบูรณ์นะครับ หลังลายผ้านะครับ สนิมแดงเก่าทั้งองค์ครับ พระยอดนิยมมากๆนะครับ พระพุทธชินราชใบเสมา สนิมแดงนะครับ สุดยอดหายากนะครับ พระเก่าสวยยอดนิยมนะครับ ยังมีอีกหลากหลายรายการนะครับ ต่อไปก็มาชมพระสมเด็จ เกจิเก่าชื่อดังจังหวัดปทุมธานีครับ หลวงพ่อเทียนวัดโบสถ์ พระครูบวรธรรมกิจนะครับ สองปี ปี สองพันห้าร้อยหก นะครับ พระสมเด็จ หลวงปู่อ้นนะครับ ขออภัยนะครับ หลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ครับ พระสมเด็จหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์จังหวัดปทุมธานีครับ สวยเก่าและเนื้อแห้งเดิมๆนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ พระเก่าสวยยอดนิยม มาใหม่ๆนะครับ ต่อไปก็เป็นพระสมเด็จ ขาโต๊ะสามชั้นวัดระฆังนะครับ พิมพ์สองพี่น้องครับ พระสมเด็จเก่าสวยยอดนิยมนะครับ เนื้อสวยและงดงามมากครับ พระสมเด็จ ขาโต๊ะสามชั้นวัดระฆัง เนื้อแห้งเก่าเดิมๆนะครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับ โอนไวส่งไวทุกท่านนะครับ พระสมเด็จ ขาโต๊ะสามชั้น ต่อไปก็มาชมพระกุโบราณนะครับ สร้างน้อยหายากนะครับ พระซุ้มยอกำแพงเพชร องค์นี้เป็นพระเนื้อดินเผาเก่า และแห้งมากนะครับ สุดยอดพระกุเก่าของไทยนะครับ พระซุ้มยอกำแพงเพชร เนื้อดินนะครับ ผิวสวยเก่างดงามนะครับ นานๆมาทีครับ พระซุ้มยอยอดนิยมนะครับ กุเก่าของจังหวัดกำแพงเพชรครับ อีกหนึ่งองค์ก็มาใหม่นะครับ เหรียญหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีครับ พิมพ์ณสังคตินะครับ พิมพ์นี้นะครับ จะมีโค้ดยันนะที่ศีรษะครับ หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีเหรียญทองแดงรูปไข่ ปีหนึ่งหนึ่งครับ ยันนะศีรษะนะครับ ยอดนิยมและหายากมากครับ ท่านใดอยากได้ไปใช้ไปบูชานะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ หลวงพ่อเนื่องณศีรษะครับ เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ อีกหนึ่งองค์ก็มาใหม่ล่าสุดครับ พระสมเด็จวัดนกอ่างทองเนื้อเขียว เก่าสวยและสมบูรณ์นะครับ พระสมเด็จ เก่ายอดนิยมนะครับ วัดนก ซึ่งเป็นพระกุโบราณนะครับของจังหวัดอ่างทองนะครับ เนื้อสวยเดิมครับมาใหม่ๆล่าสุด ชื่นชอบและสนใจ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ เจ็ด เก้า สอง ห้า สอง หก พระกรุวัดนกยอดนิยมบ้านๆนะครับ มาใหม่ๆล่าสุดครับ มาพร้อมกับคาบกูเก่าเดิมๆนะครับ ต่อไปก็เป็นพระสมเด็จนะครับ อีกหนึ่งองค์นะครับ หลวงปู่จันทร์วัดฉลกหลำนะครับ เกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ สุดยอดพระสายเหนียวเมืองใต้ครับ พระสมเด็จ พระสมเด็จยอดนิยมนะครับ แดนใต้นะครับ พระสมเด็จหลวงปู่จันทร์วัดฉลกหลำนะครับ สุดยอดพระสายเหนียวนะครับ มาใหม่ล่าสุดครับ องค์นี้ไม่เคยเจอนะครับ ส่วนใหญ่จะเจอแต่เนื้อขาวนะครับ องค์นี้เนื้อออกเทาดำนะครับ สวยและสมบูรณ์นะครับ หลวงปู่จันทร์วัดฉลกหลำ ต่อไปก็เป็นพระขุนแผนยอดนิยมนะครับ มาใหม่ล่าสุด พระขุนแผนกู่วัดมนเทียนนะครับ จังหวัดอยุธยาครับ เก่าโบราณครับ พระขุนแผนกุวัดมนเทียนนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นพระเก่าโบราณนะครับ อายุหลายร้อยปีครับ ลงรักปิดทองเก่าสวย ชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามานะครับ เมตตามหานิยมสุดยอดนะครับ พระขุนแผนกุมนเทียนครับ บ้านนะครับ ช่วงท้ายรายการนะครับ ขอนำเสนอรูปหล่อพระสังกัจจายหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร หล่อเก่าสวยคมชัดนะครับ สมบูรณ์มากๆนะครับ รูปหล่อพระสังกัจจายยอดนิยมครับ เป็นพระหล่อช่อนะครับ มาใหม่ๆล่าสุดครับ พระบ้านยอดนิยมนะครับ อี พี ที่สามร้อยสอง จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สนใจรายการไหนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ไปพบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม